ผักนะคะเพราะว่าผักมีน้อยมากค่ะปลูกแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ ต้นไม่โตและก็ติดอันนี้ พี่เอื้องสวัสดีพี่วันจันทร์วิไลวันนะคะ มาเป็นกำลังใจค่ะจากพี่อัมพรส่งกำลังใจให้พี่อัมพรเช่นกันแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันนะคะสวัสดีแม่ไพวันค่ะแม่ไพวันบอกสวัสดีครับคุณส้มนะคะสวัสดีน้องหวานนะคะน้องหวานบอกว่าสวัสดีจ้าพี่ส้มล้านวิวนะคะสวัสดีน้องอาจิมาด้วยค่ะเอ๊ะทำไมแสงหาย <laughs> พี่เอื้องสวัสดีน้องส้มสวัสดีพี่เอื้องค่ะยินดีต้อนรับนะคะพี่กัญญารัตน์สวัสดีเพื่อนนีสุพรรณีค่ะแม่พัชรินสวัสดีน้องเอื้องค่ะ แม่กาลยาสวัสดีพี่แววตาสู่ห้องของน้องส้มนะคะยินดีต้อนรับสู่สมุทรสาครทุกคนเลยค่ะ วันนี้สมุทรสาครไม่มีฝนเลยนะคะอากาศร้อนเหมือนเดิมค่ะสวัสดีคุณเอกกัลยาค่ะว้าวๆจากพี่วิทย์นะคะว้าวๆว้าวเลยนะคะพี่กัญญารัตน์ก็ยินดีกับอ่าบ่าวตาต้าด้วยนะคะ ค่ะ พี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะพี่อัมพรนะคะพี่วิทย์สวัสดีพ่อใหญ่ศรีนะคะ พี่แววตาสวัสดียายนีสุพรรณีค่ะพี่อัมพรสคิ้วเลยนะคะวันนี้ พี่สมัยค่ะน้องอัจจิมาสวัสดีพี่วิทย์ล้านวิวค่ะพี่แววตาสวัสดีน้องหวานอัจจิมานะคะพี่ตุ๊กตาสวัสดีคุณใจใจล้านวิวค่ะคุณใจคลิปจ้าโอเค ส่วนใครที่ยังไม่แตกก็แตกตามๆกันมาเลยนะคะขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยค่ะ แสนวิวล้านวิวกันทุกคนเลยนะคะพี่วิทย์สวัสดีคุณบานิด้วยค่ะทำเอง นะคะ เป็นเป็นเมนูอาหารที่ทำเองได้นะคะปกติส้มเป็นคนไม่ไม่ เรียกได้ว่าทำกับข้าวไม่ ทานข้าวแล้วยังเนาะทานแล้วค่ะวันนี้กินยำขนมจีนปลาทูน่าค่ะ โอ้น้องอุตส่าห์เรียกเฮียวิทย์ล้านวิวดีออก <laughs> พี่อภรสวัสดีน้องหวานหวานอาจิมานะคะ น้องอาจิมาสวัสดีค่ะคุณพี่ เอื้องสวัสดีวานี้ด้วยค่ะ ชื่อเฟซวานี้ สวัสดีแม่เอกกัลยานะคะ พี่วิทย์สวัสดีอ่าพี่วิไลวันนะคะแม่พัชรินสวัสดีน้องส้มคนสวยล้านวิวสวัสดีแม่แม่พัชรินแสนเจ็ดต้มมาม่าแสนเจ็ด พูดได้ไหมเนาะ น้องอัมภัยสวัสดีคุณรัตนาพรค่ะเพื่อนเพื่อนพี่ส้มเองอ่า พี่ดอกรักสุขใจหรือว่าพี่ตุ๊กตานะคะทุกคนสวัสดีน้องแววตาด้วยค่ะพี่แววตาสวัสดีพ่อใหญ่ศรีนะคะ แตกล้านวิวกับเขาแล้วเย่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 ดีใจมากๆเลยนะคะก่อนอื่นก็คือต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่ดีแม่อมพรค่ะยายสุพรรณีสวัสดีน้องส้มสวัสดียายสุพรรณีด้วยค่ะยินดีต้อนรับนะคะ คุณวิทย์ล้านวิวน้องส้มก็สวัสดีครับพ่อใหญ่จากว่าใจวิจิตร ชื่อเฟซบ้านนี้ล่ะเราก็จำเพื่อนไม่ได้อ่ะแล้วก็ว้าวุ่นแล้วตอนเนี้ย เพื่อนกูใครวะ พี่วิไลวันสวัสดีค่ะบ่าวตาต้านะคะแม่พัชรินสวัสดีน้องหวานคนสวยแสนแสนวิวจ้า น้องอาจิมาสวัสดีพี่ตุ๊กตาสองล้านวิวสี่บอกว่ามัดรวมกันสวัสดีค่ะทุกคนนะคะพี่อัมพรสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะพี่แววตาทำไมไม่เห็นพี่ตุ๊กตาเอาพี่ตุ๊กตาใช้เพื่อนวันวิไลวันค่ะบ่าวตาต้าล้านวิวกันหลายคนเลยนะครับใช่ค่ะบ้านนี้ล้านวิวหลายคนเลยค่ะบ่าวตาต้าใกล้ใกล้หรือยังเราก็จำโปรไฟล์เพื่อนไม่ได้นะ <laughs> อ่าเพื่อนขอโทษ เพื่อนขอโทษเพื่อนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าหน้าเฟซตัวเองเท่าไหร่ตัวทานข้าวนะคะน้องส้มขอบคุณมากเลยค่ะคุณพี่พิสมัยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจให้น้องนะคะขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวน้องก็ใกล้จะลงไลน์แล้วค่ะน้องขึ้นแค่ครึ่งชั่วโมงพี่ทานข้าวแป๊บนะคะน้องส้มโอเคค่ะพี่เอื้องตามสะดวกเลยนะคะ พี่วิไลวันสวัสดีค่ะบ่าวตาต้านะคะแม่พัชรินสวัสดีน้องหวานคนสวยแสนแสนวิวจ้า น้องอาจิมาสวัสดีพี่ตุ๊กตาสองล้านวิวสี่ กินแตงโมไปด้วยนะคะจริงๆแล้วมีแตงโมอยู่ข้างๆเพราะว่าวันนี้กินยำขนมจีนทูน่าเป็นคนที่ต้องออกตัวก่อนเลยว่าหน้าโปรไฟล์ตัวเองเท่าไหร่ แม่พัชรินสวัสดีคุณวานีด้วยนะคะ ไข่นอ พี่แววตาจิมาสวัสดีบ่าวตาต้านะคะคุณครูใจใจสวัสดีค่ะพี่วิไลวันนะคะน้องอาจิมาสวัสดีแม่นงนุชค่ะแม่เอกกัลยาสวัสดีค่ะก็เป็นคนที่ทำกับข้าวแทบจะไม่เป็นเลยไม่เก่งเลยถ้าทำทำก็คือ ได้แค่รถตัวเองไปสืบมาแล้วจอยที่ขาวๆสวยๆอ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเอาไปสืบมาแล้วเพื่อนเป็นวุฒิมาให้แล้ว <laughs> กดไลค์เลยเพื่อน จำจากบ่าวตาต้าสวัสดีพี่นุ้ยปิยพรนะคะ อาบ่าวตาต้าก็แตกร้านเมื่อเช้านะคะเหมือนส้มเลยนะคะพี่ปิยพรสวัสดีพ่อนะคะแม่เอกกัลยาสวัสดีน้องต้นวงศกรค่ะ แม่พัชรินสวัสดีคุณต้นวงศกรนะคะพี่เอื้องมาสายนะคะไม่เป็นไรเพื่อนวันวิไลวันค่ะบ่าวตาต้าล้านวิวกันหลายคนเลยนะคะใช่ค่ะบ้านนี้ล้านวิวหลายคนเลยค่ะบ่าวตาต้าใกล้ใกล้หรือยังสวัสดีน้องหวานอาจิมานะคะคุณพี่พิสมัยสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เฮียวิทย์ล้านวิวสวัสดีครับทุกท่านนะคะน้องอาจิมาสวัสดีคุณใจล้านวิวค่ะอะไร เราไม่ค่อยเห็นโปรไฟล์เธอขอโทษทีนะขอโทษทีเพราะว่าอ่าด้วยความที่เพื่อนเยอะเนาะใคร creator ด้วยกันก็เยอะ แม่เอกกัลยาสวัสดีน้องหวานอาจิมานะคะคุณยายอำสายเปสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะพ่อใหญ่ศรีค่ะพี่วิไลวันสวัสดีน้องนุ้ยปิยพรนะคะ ยายอำภารดาสวัสดีพ่อใหญ่ศรีวิจิตรนะคะแม่พัชรินสวัสดีพ่อใหญ่ศรีวิจิตรค่ะสวัสดีทั้งห้าล้านดวงตาเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจให้กันนะคะมาเพิ่มพลังบวกให้กันค่ะ สวัสดีคุณเอกกัลยาค่ะว้าวๆจากพี่วิทย์นะคะว้าวๆว้าวเลยนะคะพี่กัญญารัตน์ก็ยินดีกับอ่าบ่าวตาต้าด้วยนะคะ พี่ตุกตาดอกรักสุขใจนะคะพี่กดติดตามแล้วน้องแววตา จ้าพี่ยายสุพันธ์ดีสวัสดีน้องวิทย์ล้านวิวนะคะ พี่กัลยาสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะพี่วิไลวันสวัสดีพี่นงนุชค่ะแม่เอกกัลยาสวัสดีคุณใจ พี่แววตาพี่สมัยค่ะน้องอัจจิมาสวัสดีพี่วิทย์ล้านวิวค่ะพี่แววตาสวัสดีน้องหวานอัจจิมานะคะพี่ตุกตาสวัสดีคุณใจใจล้านวิวค่ะคุณใจพี่กัญญารัตน์สวัสดีพ่อใหญ่ศรีนะคะพี่จันยาสวัสดีน้องหวานอัจจิมาค่ะ เอาชื่อเดิมครับไม่ชินเลย <laughs> น้องอัจจิมาสวัสดีพี่หมูจันยานะคะบ่าวตาต้าสวัสดีครับสวัสดีบ่าวตาต้านะจ๊ะ คุณยายสุพรรณีสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตร ชื่อเฟซบ้านนี้ล่ะเราก็จำเพื่อนไม่ได้อ่ะแล้วก็ว้าวุ่นแล้วตอนเนี้ย เพื่อนปูใครวะ โปรไฟล์ดอกรักสุขใจหรือพี่ตุ๊กตานะคะสวัสดีพี่นงนุชค่ะพี่กัญญารัตน์สวัสดีพี่พิสมัยนะคะพี่วิสวัสดีแม่เอกกัลยาค่ะควันค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคนนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้จ้า อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเอาไปสืบมาแล้วเพื่อนเป็นวุฒิมาให้แล้ว <laughs> กดไลค์เลยเพื่อน ยำจานวิวค่ะ แม่เออยายอัมพารดาสวัสดีน้องส้มคนสวยสวัสดียายอัมด้วยจ้าพี่กัญญารัตน์สวัสดีคุณใจคนสวยนะคะแม่เอกบอกไม่เป็นไรเลยนะคะ พี่กัญญารัตน์สวัสดีพี่นุ้ยปิยพรค่ะพี่อัมพรบอกว่าไม่ได้เข้าห้องใครต้องขอโทษด้วยนะคะทำงานหนักมากเลยวันนี้ โอ้น้องอุตส่าห์เรียกเฮียวิทย์ล้านวิวดีออก <laughs> พี่อัมพรสวัสดีน้องหวานหวานอาจิมานะคะ น้องอาจิมาสวัสดีอ๋อแม่กาลยาสวัสดียายสุพรรณีจ้ายายอัมสวัสดียายนีสุพรรณีนะจ๊ะแม่พัชรินสวัสดีน้องอัมพรค่ะ พี่ต้นบอกไม่เป็นไรเลยนะคะ พี่กัญญารัตน์สวัสดีพี่นุ้ยปิยพรค่ะพี่อัมพรบอกว่าไม่ได้เข้าห้องใครต้องขอโทษด้วยนะคะทำงานหนักมากเลยวันนี้พี่แววตาสู่ห้องของน้องส้มนะคะยินดีต้อนรับสู่สมุทรสาครทุกคนเลยค่ะ วันนี้สมุทรสาครไม่มีฝนเลยนะคะอากาศร้อนเหมือนเดิมค่ะผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายกันได้เลยนะคะวันนี้เราเปิดบ้านหนึ่งทุ่มตรงเหมือนเดิมนะคะเจอเจอกันที่ตรงนี้บ้านหลังนี้เป็นประจำทุกวันในเวลาใช้โปรไฟล์ ใช้โปรไฟล์ดอกรักสุขใจค่ะ เราจะน่าจะยังไม่ได้กอดกันนะคะสวัสดีค่ะน้องส้มล้านวิว <laughs> ขอบคุณแม่ไพวันขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจให้กันนะคะ เราน่าจะอยู่กันแค่นี้แหละเหลือหกคน <laughs> ค่ะคุณพี่ สวัสดีคุณวิทย์ค่ะน้องอาจิมาสวัสดีคุณพี่พิสมัยนะคะคุณครูใจใจสวัสดีคุณวิทย์คนหล่อล้านวิวค่ะ เฮียวิทย์ล้านวิวเรื่องสวัสดีวันนี้ด้วยค่ะ ชื่อเฟซวานี้